มีการฝึกบินพารามอเตอร์ที่ลำปางนะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ตกลงมา เสียชีวิตเลยนะครับ เป็นพันตำรวจโทด้วยเนี่ยน้องไบรท์
พันตำรวจโทบุญรัตน์เจียมวิจิตรกรค่ะรับราชการตำรวจนะคะอายุ 56 ปีรับราชการในตำแหน่งพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษค่ะ
บินมาจากอุบลเฮาเนาะ พอเนาะอุบลเฮาเนาะ แค่เป็นเรา
พารามอเตอร์ไปตกอยู่ที่บริเวณกลางทุ่งนาติดถนนเลียบรางรถไฟเขตบ้านทุ่งโค้งอยู่ที่อำเภอเมืองละ
ลองครับลองครับ ลุงครับปะคะ บุญญา บุญญา
สอบถามเพื่อนที่ขึ้นขี่พารามอเตอร์ด้วยกันกับพันตำรวจโทบุญรัตน์ให้การบอกว่าเป็นชมรมร่มบินก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเล่นกีฬาแล้วก็ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในยามที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นตามหาคนร้ายที่หลบหนีที่ผ่านมาก็เคยปฏิบัติภารกิจกันหลายครั้งเนี่ยนะคะไม่มีภารกิจอะไรก็เล่นร่มด้วยกันวันนี้มากัน5คนแบ่งเป็น 2ทีมขึ้นบินที่โล่งค่ะ
บินมาจากอุบลเฮาเนาะ พอเนาะอุบลเฮาเนาะ แค่เป็นเรา ลองครับลองครับ ลุงครับปะคะ บุญญาบุญญา
ปรากฏว่า ขณะนั้นสภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนคือสังเกตเห็นว่าทางพันตำรวจโทบุญรัตน์เนี่ยยังไม่ได้นั่งอยู่ที่ที่นั่งแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามจะนั่งบนที่นั่งของพารามอเตอร์ตอนที่บินขึ้นบนท้องฟ้าซึ่งมันไม่สูงมากนักจากนั้นมันก็หายไปก็พยายามจะบินวนตามหาจนกระทั่งไปพบว่าพารามอเตอร์ของท่านรองบุญรัตน์นี่ตกลงไปกลางทุ่งนาแล้วนะคะแล้วทีแรกคือสภาพได้รับบาดเจ็บสาหัส ตัวเพื่อนที่มาด้วยกันก็เลยรีบเอาเครื่องร่อนลงแจ้งเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาล ก็ปรากฏว่า ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตลงในเวลาต่อมานั่นก็คือประมาณสักทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้นะคะสาเหตุเพื่อนๆคาดว่าคนเจ็บน่าจะเอื้อมมือไปปรับที่นั่งแต่ปรากฏว่าไปปรับผิดไปปรับตัวบังคับการบินเครื่องก็เลยลดระดับลงทันทีไม่สามารถควบคุมเครื่องได้
บินมาจากอุบลเฮาเนาะ พอเนาะอุบลเฮาเนาะ
เลยเป็นเหตุให้เครื่องตกเป็น
แค่เป็นเรา
อันนี้เพื่อน
เหตุให้เสียชีวิต
ลองครับลองครับ
ตั้งข้อสังเกตนะฮะ แต่ก็ต้องไปรอ
ค่ะ
ลุงครับปะคะ
ตรวจพิสูจน์กันอีกทีหนึ่ง
บุญญา
อ้าว
บุญญา
ตัดกลับมา